ขึ้นรถมาแล้วครับ เราก็ไปต่อจุดที่2เลยครับ เมื่อกี้เพิ่งโดนโหร้อนครับอย่างร้อน อากาศเมืองไทยช่วงนี้ เดี๋ยว ต้องรอคนสวยเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่เข้าตรงนู้น สตาร์ทรถรอก่อน ครับ เดี๋ยวยังไงไป ต่อจุดที่2กันเลย Yes! อันนี้เป็นสะพานรักแสบ
โอ้ดูสุนนเด โอ้ยังสวยเลยจ้า
นั่นไงเรืออยู่ตรงนู้น ตรงนี้จอดได้อะ สวยไหม
สะพานประแสสิน
ใช่ เป็นสะพานรักแสบสิ
โอ้
ประเด็นคือมาผิดทางนะเมื่อกี้
มีหออะไร หอดูดาวเหรอ
ดูได้ไหม
อยู่ตรงกลางทะเล ตรงนี้ จะ มันเป็นทะเลสองสี
ก็เมื่อกี้เรือหลวงประแสนะครับ เขากำลังบูรณะ ก็เลยไปจุดต่อไปเลยครับ <laughs> ไม่ได้จอดด้วย ไปครับ ไปไหนไปดูกัน Let's go เราอยู่ไหนแล้วตอนนี้
อะไรนะ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมสิงห์แหลมหญ้า
เขาแรม
หมู่เกาะเสม็ด หมู่เกาะเสม็ด
ใช่ โอ้เย็นมากเลย
เมื่อกี้
มันเหมือนเป็นอันนี้
อะไรนะ
หินอะเหมือน แบบ ถุงเอามาใส่อ่ะ
ใช่เขาก็ต้องการออกสิ
คาเฟ่อะไรนะ แล้วมันเดินไปตรงนู้นได้ด้วยเหรอ
ได้เดินไปสุดนู่นเหรอ ไปเดี๋ยวค่อยมานี่ไหม เราเดินไปนู่นไหม ตอนนี้เราก็ มาตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ4 โมงไหม
4 โมงกว่า
4 โมงกว่าแล้ว อากาศก็เย็นๆอันนี้วันนี้วันนี้วันนี้มานี่มานี่ไปลง
น้อง
อะไร
ปู
ไหน
ปูหรือเปล่า หรือแมงดา
เออปูอะไรวะ
ไม่รู้
มันคือปูอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกอะไร
อือฮึ มาวิวซาน จอง วิวซาน
อีสาน สวยมากสวยมากเลยอะข้างหลังแบบ
ทำไมสตรอเบอรี่เสียงสตรอเบอรี่มากเลยอะเสียงเปลี่ยนไป
เสียงสองไง
<laughs> เสียงสตรอเบอรี่มากเลย
น้องจ้อง จ้องมองไอ้
อันนี้คืออะไรปะการัง
อีหยังก็บ่รู้อ่ะ
ปะการังหรือเปล่า เป็นอุทยานไงห้ามล่าสัตว์ไง เขาห้ามล่าอะไรหรือเปล่านะ ปะ
น้ำมันไหลอยู่ตลอดเวลาเลย มันพุบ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 
ฉันจะวูบแล้วตอนเนี้ย <laughs> เหมือนฉันนอนไม่พอนี่แหละ ส่งเสียงเอ้าทำไมไม่ลงฝั่งนี้ อะไร ถ่ายรูปเหรอ
ผ่านตรงไม่ได้เพราะว่า มันต้องปีน
หืม อะไร น่าจะเป็นไฟตอนกลางคืนนะ
มัน เหรอ
มั้ง
ใช่
ชิงช้า ตรงนี้สะพานกระจก
ผมฉันฟู
ผมฟู
เหมาะแก่การ พก มัดผม ไม่ใช่ไม่เคยเลยเอาเป็นสั้นด้วยนะ
เหมือน
อืม
ไปต่อ เดี๋ยวนะ อะไร ลองกระโดดลงไปตรงนี้มันจะเป็นไรไหม
ใช่
ลองก่อนไหม
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ไม่ยังไงเราลงตรงนี้ได้แต่ว่าเราขึ้น
อะไรนะ
ลงตรงนี้ได้
ลงได้ ลงได้อยู่นะไม่คนลงอยู่อะ จังจะปีนขึ้นได้ไหมล่ะ ไหน
โอ้สองตัวเลย
ปูอะไร
โอ้
ปูรัดคือ
เฮ้ยบอกหลายตัวเลยนะ
เฮ้ยเหรอ
นู่นน่ะ
จังลองจับดูสิ ถ้าไม่อยากติดคุก
จับยังไงฉันจะกระโดดลงไปได้ไงวะ
<laughs> จะไปจับได้ยังไงล่ะมันเป็นเขตอุทยานเขาห้ามจับห้ามล่าสัตว์
ตรงนี้มันโคตรเสียวเลยนะ ฉันเดียวไปดองนะ
ไป ไปเถอะ
จังหวะปะ
อะไรนะ
ลิงมันก็ลงมาตรงนี้
มันไม่ค่อยชอบน้ำทะเลหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ให้อาหารมันมันก็ไม่มาหรอกมั้ง ใช่ไหม
เออ
เกาะเสม็ดเกาะแก้วพิสดาร เป็นบทกวีเหรอ อันนี้พัฒนาการของภูเขาไฟปะทุในอดีตก่อให้เกิดหมู่เกาะเสม็ดและเกาะบริวารน้อยใหญ่ เกาะเสม็ดก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติ ใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นไปกันหมดเลย
ฮะ มันอันนี้
ไหน มาเดินตรงนี้ไหม ไปไหนไม่ไปต่อเหรอ จ้อง ไม่ไปต่อเหรอ มันเปียก เย็นไหม ตีลมให้ เย็นอยู่นะ ไม่มีงูใช่ไหม เค็มเลย <laughs> มันคือน้ำเค็มมัน
ปิ้ว ปิ้ว อีกเหรอ
ไปอีกปะ วิวสาม ตอนนี้ก็ขึ้นได้นะหญิง เป็นไงโอเคไหม
ฮะอืม
สวยไหมสวยอยู่นะ
ไปอยู่
เดี๋ยวที่หลังเราจะไปซื้อสมุดดีกว่าแล้วเราจะทำเป็นแบบ ที่เราไปที่ไหนก็จะไปสแตมป์
เออ
เฮ้ย น้อง ตรงนี้ไหม ดวงตะเวน ดวงอาทิตย์ ว้าว น้องไปไหน
อืม
กลับแล้วใช่ไหม
อืม ร้อนแล้ว
พอแล้วครับ
ร้อนแล้ว
กลับแล้ว กลับแล้วใช่ไหม
อืมตรงนี้มันร้อนมากเลย
ร้อนเลยดวงอาทิตย์
มันไม่ค่อยเย็น
ลมไม่ได้ปะทะ
มันไม่เหมือนอยู่ตรงนู้น
ไปครับ ได้เวลากลับกันแล้ว สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ท่านใดนะครับ จะมาเที่ยวก็ถือว่าสวยมากๆครับ ใช่ไหม สวยไหม
นะ สวย
น้อง
มันเหนียวมากเลย
ผิวสาร
มันเหนียว
เหนียวไหม
เหนียว
<laughs> น้องเหนียวเหรอ
โอ้
น้องเป็นอีเหนียวเหรอ ฉันก็เหนียวเหมือนกัน <laughs> มันโดนทะเลไอทะเลเข้าหรือเปล่า
เหนียวมาก
แต่ว่าจะเหนียวเถอะมันอันนี้ตั้งแต่ป่าชายเลนแล้วอะมันเดินแล้วมันร้อนอะเหงื่อออกเต็มตัว
ตรงนู้นมันก็ไม่ได้ร้อนตรงนี้
นี่
ตอนเดิน ต้องเดินกลับทางเดิม
เข้าตรงนู้นไหม หน้าเลย Let's go หอบ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยครับ
เหนียว
เหนียวเลยแหละตอนเนี้ย
เออ
ปะ <sighs> หลังจากที่เหนื่อยครับเหนียว <laughs> ตั้งแต่ตอนที่ไปเที่ยว อันนั้นแล้วอะไรนะ โป่งอะไรนะ
โอ้
<laughs> เลียวเลียวจัดเลยยังแบบมาเลยแบบไม่ค่อยได้วางแผนกันครับ
อะไร
<laughs> ก็ถึงเวลาจะกลับแล้ว ได้เวลากลับแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ